สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ทางช่อง Aomy วาไรตี้นะคะ จะพาเพื่อนๆมาเที่ยวที่อยุธยาอีกสักครั้งหนึ่งนะคะ มาที่วัดราชบูรณะ ซึ่งวัดนี้เนี่ยเพื่อนๆก็เคยมากันแล้วหลายครั้งแล้วใช่ไหมคะ แต่ว่าวันนี้ทางช่อง Aomy วาไรตี้นะ จะพาเพื่อนๆมาดูว่าทำไม ที่วัดราชบูรณะเนี่ย ถึงมีสมบัติมากมายอยู่ในกรุนะคะ แล้วก็มาดูว่า เจดีย์ที่เจ้าสามพระยานะคะ ท่านสร้างให้กับเสด็จพี่ทั้งสองพระองค์เนี่ยอยู่ตรงไหน เพราะว่าตรงนั้นน่ะเป็นบริเวณที่ทั้งสองพระองค์ท่านทำยุทธหัตถีกันนะคะ เดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยนะคะเพื่อนๆไป
ในภาพนี้ถ้าใครมาอยุธยาก็คงจะคุ้นตากันบ้างนะคะเพื่อนๆ หลายคนก็อาจจะสงสัยว่าบริเวณนี้คืออะไร ตรงนี้ถ้าคนพื้นที่นี่เขาจะเรียกว่าแยกเจ้าอ้ายเจ้ายี่นะคะ ถ้าเป็นทางการเนี่ยจะเรียกว่าสามแยกวงเวียนเจดีย์ ตรงนี้จะอยู่กึ่งกลางระหว่างวัดราชบูรณะแล้วก็วัดมหาธาตุ มีความสำคัญตรงที่เป็นเจดีย์คู่ที่บรรจุอัฐิของเจ้าอ้ายเจ้ายี่นะคะ เพราะว่าที่ตรงนี้เนี่ยเป็นบริเวณที่เจ้าอ้ายเจ้ายี่ท่านได้ทำยุทธหัตถีเพื่อแย่งชิงราชสมบัติกันค่ะ แล้วก็ สิ้นพระชนม์ทั้งคู่เลยเนาะ แล้วก็เจ้าสามพระยาท่านเป็นน้องคนสุดท้องเนี่ยมาถึงเนี่ยท่านก็เลยเห็นว่าเออเสด็จพี่ทั้งสองเนี่ยเสียชีวิตแล้วก็เลยสร้างเจดีย์ตรงเนี้ยเพื่อเป็นที่ระลึกถึงพระเชษฐาทั้งสองพระองค์ สถานที่นี้ก็คือถ้าเป็นปัจจุบันก็คือบริเวณป่าฐานนะคะ อยู่เยื้องวัดราชบูรณะเล็กน้อย ก่อนที่เราจะเข้าไปเที่ยวภายในบริเวณวัดราชบูรณะนะคะ เราก็จะมาดูตรงแบบสันนิษฐานแผนผังของวัดก่อนว่าเออหน้าตารูปร่างของวัดเนี่ยตามจินตนาการหรืออ่ากะประมาณคร่าวๆในสมัยอดีตเนี่ยหน้าตาเป็นยังไง มันก็จะทำให้เราเดินเที่ยวเราก็จะลุ้นด้วยว่าอุ้ยตึกนี้อาคารนี้เจดีย์นี้หน้าตาเป็นยังไงนะคะ เราก็จะได้สนุกไปด้วยในกับในการเที่ยวย้อนอดีตนะคะเพื่อนๆ
เดี๋ยวเรามาเที่ยววัดราชบูรณะนะ เดี๋ยวเราไปซื้อบัตรกันก่อน คนละสิบบาท
คนไทยต่างชาติเท่าไหร่ต่างชาติห้าสิบ
ขอบคุณค่ะ คนไทยสิบบาท คนไทยสิบบาทค่ะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปตรงนี้นะ ด้านหน้านี้รู้สึกว่าจะเป็นประตูวิหารเนาะ
ตามพงศาวดารกล่าวว่าวัดราชบูรณะสร้างขึ้นในสมัยของสมเด็จพระบรมราชาธิบดีที่สองหรือว่าเจ้าสามพระยา ซึ่งท่านเป็นกษัตริย์องค์ที่เจ็ดของกรุงศรีอยุธยา วัดนี้สร้างขึ้นเมื่อพศหนึ่งเก้าหกเจ็ด ณ บริเวณที่ถวายพระเพลิงพระบรมศพของเจ้านครอินทร์พระราชบิดา แล้วก็เจ้าอ้ายเจ้ายี่พี่ชายทั้งสององค์ของท่านด้วยนะคะ
เที่ยวเขามีร่มให้ด้วย นี่ เขามีจุดบริการร่มตรงนี้ ถ้าเกิดถ้าเกิดเราไม่เอามาเองเนี่ยเราก็เอาร่มไปได้นะคะ ใช้แล้วก็เอามาเก็บนะไป เดี๋ยวเราจะเข้าไปตรงพระวิหารหลวงก่อนดีกว่าเนาะเนาะ ข้างในนี่นะ เราจะเป็นพระวิหารหลวงนะคะเพื่อนๆ
วัดราชบูรณะไม่แปลกใจเลยเนาะว่าทำไมเป็นวัดที่มีกรุสมบัติมากมายมหาศาล กล่าวว่าเมื่อครั้งเจ้านครอินทร์หรือว่าพระอินทราชา ได้เสวยราชย์เป็นกษัตริย์ลำดับที่หกแห่งกรุงศรีอยุธยา ทรงมีนโยบายเปิดตลาดการค้ากับจีน ภายใต้การสนับสนุนของจักรพรรดิแห่งราชวงศ์หมิงนะ ซึ่งเจ้านครอินทร์เนี่ยท่านเคยเดินทางไปจีนด้วยตนเองตอนที่ท่านยังเป็นเจ้าชาย ก็เลยทำให้มีความสัมพันธ์ที่ดีกับเมืองจีน ในตอนนั้นนะกรุงศรีอยุธยาเป็นเมืองธรรมดาธรรมดาก็เติบโตขึ้นอย่างรวดเร็ว ตอนที่ท่านขึ้นเป็นกษัตริย์น่ะ ประชาชนก็อยู่ดีกินดีสงบสุข ฐานะดีมีไปตามๆกันเลย จากเมืองธรรมดาธรรมดาก็มีฐานะเป็นเมืองท่าในการค้าขาย แล้วก็เป็นตลาดกลางในการค้ากับจีนด้วย
เดินเข้าไปตอนนี้เรามาตอน บ่ายโมงนะคะ เพื่อนๆมันเลยร้อนมากเลย ถึงร้อนแล้วก็มาเนาะ เราจะพาเพื่อนๆเข้าไปดูข้างใน อันนี้ก็คือเป็นเสาของพระวิหารนะคะ มีแปดเสา ข้างบนอีกสี่เสา ข้างบนตรงนั้นเนี่ยเมื่อก่อนคงเป็นที่ประดิษฐานองค์พระประธานนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าเห็นฐานของพระอยู่ ข้างบนค่ะ ฝรั่งเขา say hi say hello อยู่ข้างบนนู่น นี่คือ ประตูทางเข้ามาด้านหน้า แล้วกำแพงเขาก็จะเจาะเป็นช่องเหมือนช่องหน้าต่าง มีประตู มาเที่ยวแบบนี้เขาห้ามห้ามขึ้นข้างบนห้ามปีนป่าย ตรงนี้นะคะเพื่อนๆ ตรงเนี้ยเนี่ยเนี่ยที่เราเห็นตรงเนี้ย เมื่อก่อนน่าจะมีเป็นพระองค์ใหญ่ตั้งอยู่เนาะ เพราะว่าเราเห็นเหมือนฐานพระหรือเปล่าไม่แน่ใจ เราไม่สามารถปีนขึ้นไปดูได้ เราก็จะดูเห็นตรงนี้แหละ ดูตรงนี้เสร็จเดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆไปดูข้างรอบๆซิว่ามีอะไรน่าสนใจเดี๋ยวว่า เอ่อ ปางประธานเดี๋ยวเราค่อยไปดูเนาะ มันต้องปีนใช่ไหมเดี๋ยวเราค่อยไปดู อ่ะเดี๋ยวเราพาเพื่อนๆไปดูข้างนอกก่อน ว่าอากาศร้อนมากเลย กลับไปดำอีกแล้ว วันนี้ก็นักท่องเที่ยวก็เยอะอยู่นะ มันแดดร้อนเขาก็จะมีร่มให้ เรากางด้วยค่ะเพื่อนๆ ที่เรามาตรงนี้ก็คือ วิหารหลวงนี่ไง
เราพาเพื่อนๆเดินออกมาชมความงามด้านนอกกันนะคะ นึกในใจนะ เดินไปก็นึกในใจไปว่า เนี่ยขนาดเหลือเพียงซากที่หักพัง ยังสวยงามและยิ่งใหญ่ขนาดนี้ ยิ่งตรงด้านหน้านะเพื่อนๆ ด้านหน้าของพระวิหารเนาะ เมื่อเรามองเข้าไปเราจะเห็นพระปรางอยู่ในกรอบของประตูพอดีเลย ใครจะถ่ายภาพนี่ต้องเล็งมุมให้ดีๆเลยนะ ก็จะได้ภาพที่ออกมาสุดว้าวสุดปังกันเลยทีเดียว ส่วนตัววิหารที่เราเห็นก็หลงเหลือแต่ซากเสาให้เราเห็นนะ แล้วก็ผนังที่ยังไม่ได้พังลงมา แล้วก็จะมีด้านในก็จะมีแท่นที่น่าจะวางพระประธาน เดินไปก็แปลกใจอยู่มาก มีคำถามในหัวเสมอเลยว่า คนสมัยก่อนนะ เขาสร้างสิ่งเหล่านี้ได้ยังไง คำนวณจากอะไร ใช้อะไรขน ศิลาขนาดใหญ่และขนาด เอ่อ แล้วก็หนักขนาดนี้ ทำให้มีความแข็งแรงอยู่มาจนถึง หกร้อย ปีให้เราได้เห็นได้มาชมกับตาขนาดนี้เลยนะคะเพื่อนๆ
พระพุทธรูปโบราณนะคะเนี่ยอยู่เต็มเลย ถ้าถ้าเรามาเดินเย็นๆนี่ ก็คงจะอากาศดีเนาะ สวยอ่ะ ข้อดีของกลางวันก็คือสวย สายถ่ายภาพชัดเจน ข้อเสียคือร้อน <laughs> นู่นข้างหลังข้างหลังพระวิหารเนาะก็จะเป็นนู่นไงเพื่อนๆเห็นไหม ก็จะเป็น พระปางองค์ใหญ่ที่เขาบอกว่าเขามาขุดสมบัติใช่ไหม แล้วก็จะมีเรื่องราวเรื่องการขุดสมบัติเยอะแยะไปหมดเลย ถ้าเพื่อนๆเคยดูข่าวเนาะ สมบัติที่พระปางตรงเนี้ยเขาจะมาขุดตอน ตอนโจรก็โจรโจรมาขุดตอนปีสองสี่เก้าเก้า อืม มาลักลอบขุดนะคะ
เดี๋ยวเราจะไปที่พระปางกัน พระปางองค์นี้เพื่อนๆก็คงเคยได้ยินมาว่า เรื่องคนร้ายลักลอบขุดกรุ เมื่อพศสองสี่เก้าเก้าที่เป็นข่าวโด่งดังว่ากรุวัดราชบูรณะแตก แต่ว่าเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยนะ ทางกรมศิลป์ได้เข้าสำรวจ แล้วก็ได้ทำการเก็บรวบรวมทรัพย์สมบัติ ทรัพย์สินที่อยู่ในกรุพระปาง แล้วก็ตามมาจากคนร้ายได้ได้คืนมาประมาณเพียง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น เพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะเอาไปหลอมไปหมดแล้วนะคะ ส่วนที่เป็นทองส่วนที่เหลือเนี่ยก็จะจัดแสดงไว้ที่พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติเจ้าสามพระยา สมบัติในกรุพระปางนะเพื่อนๆ เป็นของใช้ที่สันนิษฐานว่าเป็นของส่วนพระองค์ของพระอินทรราชาค่ะ เช่นพระแสงขันชัยศรี มงกุฎ เครื่องราชกุฏภัณฑ์ ภาชนะต่างๆ พระพุทธรูปจำนวนมากมาย เครื่องอาภรณ์ ทองคำ อัญมณี และอื่นๆอีกมาก เอ่อ อีกมากมายเลยนะที่ประมาณค่าไม่ได้ ก็ถือว่าเป็นจำนวนมหาศาลเลยแหละจนกระทั่งมีเรื่องเล่ากันว่าบรรดาร้านทองในตลาดเนี่ยตั้งเตาหลอมกันทั้งวันทั้งคืนไม่หยุดกันเลยนะคะ และหลังจากนั้นเนี่ยก็จะมีเรื่องเล่ากันต่อมาอีกหลายๆเรื่องอย่างเช่นเรื่องอาถรรพ์กุวัดราชบูรณะอะไรประมาณนี้ค่ะเพื่อนๆไปเดี๋ยวเราขึ้นไปดูกันเลยเนาะ
ตรงนี้ร้อนนะ เดี๋ยวเราจะปีนขึ้นไปข้างบน ไปไปดูข้างบนเขาให้ดู แต่เขาให้ดูได้ไม่ไม่ได้ให้ลงไปข้างล่างนะ ไปค่ะเพื่อนๆ
บันไดที่เราเดินขึ้นนี้ค่อนข้างที่จะชันนิดนึงนะคะ ถ้าเกิดใครกลัวความสูงก็ระมัดระวังนิดนึงค่ะ
ไปเพื่อนๆเดี๋ยวเราจะขึ้นไปดูกันข้างบน เขาให้เราเข้าได้แค่ตรงนี้เนาะ เออเราขึ้นมาข้างบนแล้วนะคะ โอ้เย็นมากเลย ข้างล่างเนี่ยที่เขาไปเจอสมบัติ ก็คือตรงนั้นแหละ เขาเพิ่งปิดห้ามไม่กี่ปีนี่เองนะ เราขึ้นมาดูตรง เจดีย์องค์ปางประธานนะคะ เขาเรียกว่าปางประธาน พระปราง เออ ไม่ใช่เจดีย์พระปราง นี่ก็คือห้องที่เราจะลง
กรุวัดราชบูรณะภายในองค์พระปรางองค์นี้นะคะ จะมีทั้งหมดด้วยกันสามชั้น ชั้นที่หนึ่งเนี่ยจะมีภาพเขียนผนังรูปของชาวจีน ส่วนชั้นที่สองชั้นนี้จะมีสมบัติมากมายมหาศาล จะจัดเก็บเครื่องทอง สมบัติสำคัญสำคัญของพระอินทราชา ไว้มากมายที่ชั้นนี้เลยนะคะ รวมถึงภาพเขียนพุทธประวัติของพระพุทธเจ้าด้วย ชั้นนี้แหละที่โจรขุดเอาไปได้มากที่สุดนะคะเพื่อนๆ ส่วนชั้นที่สามจะพบเจดีย์ทองบรรจุพระพุทธรูปขนาดจิ๋ว เครื่องทองขนาดจิ๋ว ใบลานทองคำ บันทึกอักษรขอม และชั้นนี้ยังพบว่ามีการพบพระธาตุอยู่ในเจดีย์ทองคำ สันนิษฐานว่าคงเป็นอัฐิธาตุของสมเด็จพระอินทราชาพระบิดาของเจ้าสามพระยานะคะ
โหนี่ไงเพื่อนๆ โอ้ นี่คือภายในอาคารนะคะ ภายในอาคาร เพื่อนๆเห็นไหม อ๋อนี่เขาติด อ๋อส่องลงไปก็เห็นข้างล่างเนาะ อืม โปรดระมัดระวัง นั่นคือเพดาน
ในภาพนี่คือเอ่อข้างบนยอดเจดีย์นะคะเพื่อนๆ
เพดานของยอดของพระปรางอยู่นู่น
เราเห็นกระดานแผ่นไม้สีแดงๆนั่นไหมเขาคงจะปิดช่องอะไรไว้สักอย่างหนึ่งอะแต่ว่าค้างคาวอะเกาะเต็มเลย
สวยมากตรงเนี้ย โอ้ อันนี้คือเราอยู่ข้างบนยอดพระปรางนะคะ เราก็มองลงไปเราจะเห็นวิหาร พระวิหารหลวงเนาะ อยู่ด้านหน้าทางเข้าเลย โอ้ด้านหลังนั่นคือระเบียงโคดแล้วก็ ตรงนั้นเป็น ด้านหลังองค์พระปรางจะเป็นพระอุโบสถนะคะ นู่นน่ะ โอ้นี่เราชมวิวตรงพระปรางโอ้นี่ตรงหลังพระปรางเขามีพระด้วยเนี่ยเห็นไหม หลังพระปรางมีพระ แล้วก็มีลายปูนปั้นอยู่ข้างบนนู่น แล้วก็ยังมีลวดลายบางส่วนอยู่ เห็นไหมเพื่อนๆต้นพุทราเยอะมากเลย และนู่นน่ะ องค์พระที่เป็นซากปรักหักพัง เราเราลงมาจากเจดีย์นะเราลงมาจากเจดีย์เดี๋ยวเราจะหาทางลงตรงนี้ก่อน เราลงมาจากตรงนี้ เขาบอกว่าให้ลงแบบด้านข้างใช่ไหมเหมือนนางอัปสร ลงด้านข้างได้ลงแบบถนัดถนัดไง
ตรงระเบียงคดรอบๆพระปรางนะคะ ที่กั้นระหว่างพระอุโบสถเนี่ย เขาจะจัดวางพระพุทธรูปที่เป็นซากปรักหักพังที่แตกหัก เอาขึ้นมาจัดวางไว้อย่างเป็นระเบียบเรียบร้อยเลยค่ะ
อันนี้พระปรางด้านหลังองค์เล็กๆเนาะ เนี่ยเขาจะมีซาก เขาเรียกว่าอะไรนะซากปรักหักพังของ พระพุทธรูป เป็นหินทรายหรือเปล่าคะน่าจะเป็นหินทรายนะ อยู่ตามแบบระเบียง ระเบียงคด เต็มไปหมดเลย เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆเดินไปดู โอ้อันนี้ใบอะไรนะ อันเนี้ยตรงนี้ก็คือพระอุโบสถนะ ถ้ามีใบเสมาแบบเนี้ย เดี๋ยวเราขึ้นไปดูข้างบนดีกว่า นี่คือใบเสมา ต้นพุทราเยอะเลย อันนี้เดี๋ยว เราพาเพื่อนๆขึ้นไปตรงพระอุโบสถนะคะ พระอุโบสถนี่จะอยู่ด้านหลังของพระปราง วัดนี้เขาจะมีวิหารอยู่ด้านหน้า พระปรางองค์ใหญ่อยู่ตรงกลาง แล้วก็พระอุโบสถอยู่ด้านหลัง เนี่ยค่ะ พระอุโบสถ ลักษณะจะเป็น ท้องโค้งๆเรือสำเภานะคะเพื่อนๆ ลักษณะของพระอุโบสถที่นี่จะเป็นแบบท้องโค้งๆเหมือนเรือสำเภานะคะ ก็น่าจะเป็นศิลปะอยุธยาเนาะ นี่เราอยู่ด้านหน้าพระอุโบสถนะคะ เพื่อนๆเราจะเห็นพระปราง แดดแรง เนี่ยค่ะเพื่อนๆนี่คือด้าน ด้านหน้าพระอุโบสถนะถ้าเราเดินเข้ามาแบบนี้ก็จะเนี่ย ที่โผล่ขึ้นมาตรงนั้นก็น่าจะเป็นพระพุทธรูปที่ ที่หักพังลงไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะให้เพื่อนๆดูใกล้ๆนะ ถ้าสมัยที่เจริญรุ่งเรืองนี่คงใหญ่โตมโหฬารแล้วคงสวยมากๆเลยอะ นี่ไงคะเพื่อนๆเห็นไหม อันนี้ก็คือ น่าจะเป็นพระประธานในพระอุโบสถนะ องค์นี้ค่ะเนี่ยค่ะ องค์นี้เลย นี่ก็คือ พระประธาน เราให้เพื่อนๆเห็นนะคะว่าพระประธาน ถ้าเป็นแบบสมบูรณ์นี่คงจะแบบองค์ใหญ่มากอะ นี่เราเดินมาด้านหลังนะคะเพื่อนๆด้านหลังองค์พระประธาน เดี๋ยวเราจะไป ดูรอบๆบริเวณต่อซิว่า มีอะไรให้เราดูอีก อ้าวทางนี้ลงไม่ได้ ที่เราเห็นอยู่ตรงนั้นคือเจดีย์รายนะคะเพื่อนๆองค์ใหญ่ๆตรงนั้นนะคะ คือเจดีย์ราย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 เต็มไปหมดเลย นู่น
เราเดินอ้อมมาทางด้านพระอุโบสถนะคะ
อันนี้คือพระอุโบสถนะคะ
แล้วก็สะดุดตากับผนังของตัวพระอุโบสถเนี่ยเราจะเห็นเป็นลักษณะที่โค้ง
ลักษณะเหมือนท้องเรือสำเภานะเพื่อนๆดูสิอย่างนี้เลยโค้ง
โค้งเหมือนท้องเรือสำเภาเลยนะคะ แต่ว่าทำไมเราถ่ายรูปออกมาแล้วไม่เห็นมีความโค้งเลย แต่ของจริงอ่ะสวยมากๆเลย แล้วก็
แอบร้อน
ดูแบบ
แอบร้อน
สวยมากๆอ่ะบอกไม่ถูกเลยนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆเดินอ้อมไปทางด้านหน้าของพระอุโบสถนะคะ ตรงนี้คือทางขึ้นพระอุโบสถนะ ตอนที่เราพาเพื่อนๆขึ้นไปดูข้างบนน่ะ แต่นี่เราเดินลงมาข้างล่างแล้ว เราก็เห็นว่าพระอุโบสถเนี่ยหันหน้าไปอีกทิศหนึ่งนะคะ เมื่อกี้ตอนนู้นที่เราเข้ามาแรกๆเนาะ เราเข้ามาด้านหน้าพระวิหาร หลัง ด้านหลังพระวิหารก็คือพระปราง ต่อจากพระปรางก็คือด้านหลังของพระอุโบสถ แต่ตอนนี้เราเดินมาทางด้านหน้าพระอุโบสถแล้วค่ะ เราก็จะถ่ายภาพให้เพื่อนๆดูภายในรอบๆบริเวณพระอุโบสถนะคะ ตรงนี้ก็คือบริเวณพระอุโบสถนะ แยก แยกออกมาจากระเบียงคดที่ต่อจาก พระปรางนะคะเพื่อนๆ ภายในบริเวณนี้เขาก็จะมีการจัดวางพระพุทธรูปที่เป็นซากปรักหักพังของพระพุทธรูปโบราณนะคะ เราสามารถที่จะขึ้นไปรับชมได้ค่ะ มาค่ะ เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆไปชมอะไร เรายืนดูอยู่ไกลๆแล้วเราก็ว่า เอ๊ะ ทำไมแบบภาพนี้แปลกๆ เหมือนภาพสามมิติเลย เดี๋ยวเพื่อนๆลองชมกันนะคะว่าเป็นยังไง ว่าเห็นเหมือนที่เราเห็นไหม
เราจะพาเพื่อนๆขึ้นไปดูพระข้างบนนะคะ เนี่ยค่ะ เป็นไงบ้างคะเพื่อนๆ สำหรับ ที่วัด ราชบูรณะเนาะ มากี่ครั้งกี่ครั้งเราคิดว่าเราก็ ดูไม่หมดสักครั้งเลย เดี๋ยวเราจะมีเรื่องไปเล่าให้เพื่อนๆฟังในคลิปนะ เพื่อนๆต้องดูตั้งแต่ต้นคลิปนะ เดี๋ยวจะได้รู้ <laughs> เนี่ย ตอนนี้เราพาเพื่อนๆมาเดินดูก่อนละกัน โห นี่ต้นอะไรไม่รู้เนี่ย
ระหว่างทางที่เราเดินตรงนี้นะเพื่อนๆก็เจอพวกคุณลุงคุณป้าที่เขาอายุประมาณ
อยู่นอกอยู่นอกรั้ววัดนะ
เจ็ดแปดสิบ กันแล้วเนาะ เขาถามเราว่ามาเที่ยวเหรอ เราบอกค่ะ แล้วเขาก็เล่าให้ฟังว่าเนี่ยลูกสมัยก่อนนะ ตรงนี้มันเป็นที่รกร้าง มี มีคนเอาพวก เอาพวกสัตว์เลี้ยงอะ พวกวัวควายอะ มากินหญ้าแถวนี้ แล้วก็ตรงที่เราเดินอยู่เนี่ยมันเป็นคูน้ำเป็นหนองน้ำอะไรประมาณเนี้ย แล้ว เอ่อ พวกเจดีย์ซากปรักหักพังรวมถึง พระพุทธรูปที่แตกหักเนี่ยก็กระจัดกระจายเกลื่อนไปหมดเลย แล้วก็เจดีย์ในบริเวณเนี้ยเขาก็ไม่ได้มีรั้วไม่ได้สวยขนาดนี้เลยนะคะ เราก็บอกอ๋อเหรอ แต่ตอนนี้ก็เปลี่ยนแปลงไปเยอะมากๆเลย
ต้นพุทราเยอะจริงๆนะเพื่อนๆ สมัยโบราณนี่สงสัยเขาชอบปลูก เขาคงนิยมปลูกต้นพุทราเนาะ คงเป็นไม้ที่มีประโยชน์มากๆเลยแหละ อันนี้เจดีย์ย่อมุมไม้สิบสอง มีอยู่อันเดียว เพื่อนๆเห็นไหมคะ อันนี้คือเจดีย์นะคะ ย่อมุมไม้สิบสอง เป็นศิลปะอยุธยาใช่ไหม ให้ดูใกล้ๆ
เพื่อนๆรู้ไหมว่าภายในบริเวณวัดราชบูรณะเนี่ยนะจะมีกระรอกมีนกหลากหลายพันธุ์มากเลย ถ้าเกิดใครอยากเห็นกระรอกเป็นฝูงๆเยอะๆนะคะ หลายสิบตัวเลยนะ ลงมาวิ่งเล่นข้างล่างเนี่ยก็ต้องมาประมาณสักสี่โมงเย็นนะคะ เขาจะเห็นเยอะเลย
เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับทางช่อง Aomy วาไรตี้ด้วยนะคะ แล้วคลิปหน้าทางช่อง Aomy วาไรตี้จะพาเพื่อนๆไปเที่ยวที่ไหนอีก อย่าลืมติดตามรับชมกันด้วยนะคะ กดติดตามให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย ไปไปไป